โอ้ no no โอ้ โอ้ no no โดดแล้วสาก สากโดดแล้วพี่แอน ไม่ไกลไม่ไกลพี่ตรงนี้เนี่ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยปลดล็อกเหรอเฮ้ยเฮ้ยปล่อยปล่อยไม่ต้องไม่ต้องแรงไม่ต้องแรงค่อยๆเล่นค่อยๆเปิดไฟออกเปิดเบรกออกหน่อยนึง เปิดเบรกออกหน่อยนึง เอาเบรกออกยังพี่ เออได้ยังเออเออเอาเอาค่อยๆลากค่อยใจเย็นๆใจเย็นๆเหมือนเบรกแข็งเลยว่ะ เอ้ยโคตรเอาเอ้ย โอ้ยโคตรเอา เอ้ย โอ้ย เบรก
ไม่มันออกอยู่วีดวีดวีดแล้ว
อะไร อ้าเสียดาย
โอ้ย